ในหนึ่งปีมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าเราเก็บเงินวันละ แปดสิบแปด สตางค์ จะมีเงินโดยประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม บาท เชื่อหรือไม่ว่าเงินจำนวนเท่านี้สามารถคุ้มครองคุณได้มากกว่าที่คุณคิด
Yo man โตสิไปไสวะ
สิไปซื้อแกงเส้นให้พ่อใหญ่นี่แหล้ว
เออ ฝากต่อพ่อเราบอกอยู่เซเว่นให้นำแน่ เดี๋ยวมันสิขาดก่อน
โอ้ย สิไปต่อเฮ็ดหยัง เดี๋ยวขับประมาทก็พอแล้ว เดี๋ยวสิให้อ้ายไปส่ง
โอ้ยทะลึ่งคำว่าอุบัติเหตุ คาดเดาไม่ได้หรอกนะคะ
ปีละตั้งสามร้อยกว่าบาท อ้ายเฮ็ดแล้วอ้ายสิได้อิหยังล่ะ
ถ้ารถมีพรบแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำให้ผู้ประสบภัยเสียชีวิต จะได้รับความคุ้มครองสูงสุด ห้าแสน บาทเลยค่ะ หรือถ้าต้องทุพพลภาพอย่างถาวรสิ้นเชิง ก็จะได้รับค่าสินไหมทดแทน ห้าแสน บาทเลยค่ะ แต่ถ้าสูญเสียอวัยวะ ก็จะได้รับค่าสินไหมทดแทน สองแสนถึงห้าแสน บาท แต่ถ้าทุพพลภาพอย่างถาวร จนบ่สามารถเฮ็ดงานประจำได้ ก็จะได้รับค่าสินไหมทดแทน สามแสน บาท
อารมณ์ใดน้อบาดนี้
กูอยากให้จำนี้เนาะ แต่ถ้าพี่โชคดีไม่เป็นอะไรมาก ก็ยังได้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดตั้ง แปดหมื่น บาทเลยค่ะ ยังไม่จบเท่านี้นะครับพี่ ถ้าได้นอนรักษาในโรงพยาบาล ก็ยังได้ค่าชดเชยรายวัน วันละ สองร้อย บาท ตามความเป็นจริงไม่เกิน ยี่สิบ วันครับผม เห็นหรือยังคะ ว่าเงิน สามร้อย กว่าบาทต่อปี ตกวันละไม่ถึง หนึ่ง บาทด้วยซ้ำ สามารถคุ้มครองเราได้ขนาดไหน
ว่าแต่ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมต้องติดต่อที่ใดครับ
ติดต่อสายด่วนคปภ.ได้ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งแปดหก
พรบมีแล้วบ่ได้ใช้ ดีกว่าถึงตอนจะใช้แล้วไม่มีนะคะ
พรบ
ไม่ได้กินง่ายเพราะแกงเส้นน่ะมึงนอนเล่นอยู่หั่นละ
ครับผม เออฝันกลางวันตัวนี้
พ่อครับ รถเฮามีพรบบ่ครับ